ข้อมูลรั่วไหลกันอีกแล้วนะคะ พบเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนรู้จักกันดี ก็คือโฮมโปรนั่นเองค่ะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าทาง PDPC เนี่ยได้มีการเร่งตรวจสอบทันทีเลยค่ะ PDPC นะคะตรวจสอบความผิดปกติผ่านทางระบบ PDPC Eagle Eye นะคะเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2568 นี้ค่ะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนไปที่โฮมโปรทันทีเลย ระบบนี้คือระบบอะไรนะคะ ก็คือระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อระวังภัยไซเบอร์เชิงรุกค่ะ ออกแบบมาเพื่อตรวจจับสัญญาณผิดปกติทางด้านข้อมูลส่วนบุคคลโดยเฉพาะเลยค่ะ และหลังจากที่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะโฮมโปรเนี่ยก็ได้มีการเร่งตรวจสอบ แล้วก็แจ้งเหตุอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมกับระบุว่าข้อมูลที่ถูกเข้าถึงนะคะ ก็คือข้อมูลของลูกค้าออนไลน์บางรายค่ะ ที่มีการติดต่อผ่านทางช่องทางการสื่อสารของโฮมโปรซึ่งก็ยืนยันแล้วค่ะว่าข้อมูลพวกนี้นะคะ ไม่มีข้อมูลอ่อนไหวค่ะ เช่นพวกรหัสผ่านหมายเลขบัตรประชาชน หรือว่าข้อมูลการเงินที่รั่วไหลออกไปค่ะ บริษัทได้มีการปิดช่องโหว่แล้วก็ยกระดับความปลอดภัยโดยทันทีนะคะ แล้วก็ได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ PDPC นะคะเตือนว่าหากองค์กรใดฝ่าฝืนไม่แจ้งเหตุภายใน 72 ชั่วโมง หรือไม่ดำเนินการตามกฎหมาย PDPA อาจถูกดำเนินการทางด้านกฎหมายขั้นสูงสุดได้เลยนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้จะไม่มีข้อมูลการเงิน แต่ชื่อเบอร์โทรอีเมลเนี่ยก็เพียงพอที่จะทำให้มิจฉาชีพนะคะนำไปสร้างความเสียหายได้แล้วค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะทุกๆท่านจะต้องระวังพวกลิงก์ที่น่าสงสัยนะคะ หรือว่าการกด OTP รวมถึงให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับใครนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลคือสิทธิ์ของคุณจะต้องได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ค่ะ หากองค์กรไหนนะคะยังไม่ได้เริ่มทำตัว PDPA ค่ะ หรือว่าอาจจะต้องมีการจัดทำในส่วนของ PDPA ค่ะ ให้กับทางองค์กรของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ t-reg ค่ะ หรือว่า Ragna Corporation ของเราได้เลยนะคะ และก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบที่เราสรุปเนื้อหาข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับ PDPA ค่ะ ก็สามารถที่จะติดตามพวกเรานะคะ ผ่านทางช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ